ก็สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BAM MJ นะคะ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคนแบมจะเอาคลิปที่ต่อจากคลิปที่แล้วมาให้ทุกคนดูนะคะ ก็คือต่อจากคลิปแฟนนอกใจนะคะคลิปนั้นเลย ที่ทุกคนเรียกร้องกันมาเยอะมากว่าต่อจากนั้นมันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวแบมก็จะเอามาให้ดูในคลิปนี้เลยนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แบมด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะไปดูคลิปแบมมีเว็บสุ่มเพชร ฟรีไฟมาแนะนำนะคะทุกคนก็ไปดูกันเลยค่ะ ก็นี่นะคะทุกคนนี่แหละคือเว็บที่แบมใช้ในการเติมเกม ฟรีไฟนะคะ ก็คือเว็บ Mumgame-Shop นะคะทุกคนก็ถ้าเข้ามาแล้วก็ให้กดเข้าสู่ระบบนะคะทุกคน แล้วก็กดเข้าสู่ระบบโดย Facebook นะคะ นี่แล้วก็จะได้แบบนี้ ก็แสดงว่าเข้าแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเติมเงินเข้าก่อนเพราะว่าเรายังไม่มีแจ้งโอน wallet เดี๋ยวแบมจะโอนเข้าเว็บสักประมาณ100 บาทนะคะทุกคน เติมเงินเข้าเบอร์นี้เลยนะคะทุกคน แล้วเราก็เอาเลขอ้างอิงมันมานะคะทุกคน นี่ก็ทำรายการเสร็จนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะกลับไปหน้าแรกของเรานะคะทุกคน เราก็จะย้อนกลับไปนี่ เราก็เติมเครดิตมาเรียบร้อยนะคะทุกคน มันก็จะเข้าเครดิต100 บาทนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาสุ่มของรางวัลนะคะ เพราะว่าแบมชอบสุ่มนะคะแล้วเราก็มันมีให้เลือกหลายอย่างเลยค่ะ แต่แบมจะเลือกเป็น Lucky Garena นะคะ เป็นบัตร Garena นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันว่า100 บาทนี้จะได้กี่ Garena นะคะทุกคน เริ่มกันสุ่มครั้งแรกเลยค่ะ ตึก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 ไม่ได้นะคะ ไปสุ่มครั้งที่2ค่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน คือแบมเป็นคนที่สุ่มของเกลือมากเลยนะ 750เซลเลยเหรอ เพิ่งหมดไป20 บาทเองนะ จริงอะเฮ้ย ทุกคนดูเอา ขนาดคนเกลือนะ นี่นะคะ พอแบมสุ่มเสร็จใช่ไหม แบมก็จะมาดูตรงนี้ ดูของรางวัลนะคะ คือแบมได้อะไรบ้างนะคะ100 บาทนะคะ แบมได้เท่าไหร่ โอ้โห แบมได้150 Garena 2ใบ แล้วก็ 750 Garena นะคะเงิน100 บาทอะทุกคน โอ้โหได้เยอะขนาดนี้ พอเราได้มาแล้วก็เอา เลขตรงนี้นะคะทุกคนแต่แบมแคปไว้ ไปกรอกในเว็บนี้นะคะ เว็บเติม Garena นะคะทุกคน พิมพ์คำว่าเติมเกมนะคะทุกคน แล้วก็กดเข้ามาตรงเติมเกมนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนมาตรง ฟีฟาย นะคะทุกคน แล้วก็เลือก ID ผู้เล่นก็ได้ หรือว่า Facebook ก็ได้นะคะ เข้าสู่ระบบโดย Facebook ก็ได้นะคะทุกคน ก็นี่นะคะ กดเข้าไปที่บัตรเติม Garena นะคะทุกคน แล้วก็ให้ทุกคนกรอกรหัสบัตรนะคะ ตรงที่เราได้เมื่อกี้นะคะ ก็ตอนนี้แบมก็ได้เติมเกมเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมา เฮ้ย เอ้ย อ๋อ วันนี้มันมีเติมครบ 299 เพชรนะคะ มันจะได้ไอวอลตัวนี้เนาะ นี่นะคะ จากเพชรแบมเมื่อกี้กระติดหนึ่งนะคะ ตอนนี้มาอยู่ที่ 2,184 เพชรแล้วนะคะทุกคน ก็สามารถเข้าไปเติมได้ที่เว็บ Mumgame-Shop ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวแบมจะทิ้งลิงก์ไว้ในใต้คอมเมนต์นะคะ ถ้าใครอยากจะเติมก็กดคลิกลิงก์เข้าไปได้เลยนะคะทุกคน งั้นเราไปดูคลิปกันต่อเลยค่ะทุกคน
เคยได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
ไม่ใส่หน้ากาก
ใส่เฉย
ทำไมเหมือนคนเศร้าเลย เศร้าเหรอ
เปล่าครับ
เขาแกล้งเล่นเฉย
เหรอครับ
ๆใช่ครับ ที่รักครับ
อะไร
ถ้าตัวดีกับเขาเขาจะไม่ไปเที่ยว โอเคไหม
ไปไม่ไปก็เรื่องของตัวดิ
เอ้า ก็เขาแกล้งเล่นเฉย
ขอแกล้งตัวคืนบ้างได้ไหม
ๆอืม ไม่
แล้วถ้าเขาแกล้งตัวแบบนี้ตัวจะรู้สึกยังไง
รู้สึกโกรธเขาจะด่าไอ้คนที่จะมาเล่นด้วย แล้วเขาก็จะบอกว่า นี่เมียกู มายุ่งทำไม มึงไม่อ่านชื่อหรือไง
แต่มันก็จะบอกว่าอ่าน
แต่นี่ครับ
แต่บอกว่าเพื่อน
เขาแกล้งเล่นเฉยๆเขาแกล้งเล่นเฉย
ก็เลยไม่ได้คิดอะไร ครับ
ๆสวัสดีกันนะ
ครับ
ดีจริงๆนะ
ครับ
เขาจะไม่แกล้งอย่างนี้อีกแล้ว ตัวห้ามแกล้งกลับ ห้ามแก้แค้น ถือว่าเราเจ้ากัน โอเคไหม
ไม่ทำหรอก
โอเคก็ถือว่าเราเจ้ากันนะ
ไม่
ทำไมอ่ะ ถ้าตัวแกล้งเขาอีกเขาก็จะแกล้งตัว ถ้าตัวเจ้ากัน
ถ้าตัวแกล้งเขาอีก เขาก็จะฆ่าตัวทิ้งซะ
โอ้ ถ้าตัวฆ่าเขาแล้วใครจะดูแลตัว
ไม่ต้องมี
ตอนตัวแก่ล่ะ
แกก็ตายไปเลย
เอ้าเขาจะดูแลเองเขาจะไม่แกล้งแบบนี้อีกแล้ว โอเคนะครับ โอเคไหม
ครับ
โอเค น่ารัก จะไม่ร้องนะ เดี๋ยวเขาไปออก
ไม่ ไม่
ทำไมไม่อ่ะ ตอนนี้อยู่เขานะครับ นะครับ
ดีแล้ว
ดีมากแล้วเลิกร้องไห้ด้วย โอเคไหม
ครับ
ถ้าตัวไม่เลิกร้อง
เสียงรถแน่ ไม่หลับไม่นอนกันเหรอวะ
ถ้าตัว ห้วยให้เขาพูดก่อนสิถ้าตัวไม่เลิกร้องไห้เขาจะจับตัวข่มขืนนะ เข้าใจไหม
ถ้ากล้านะ
อืม เดี๋ยวหนูจะรู้เลยแหละ
เหมือนจะได้
อืม
เหมือนจะได้
อืม อย่า อย่าเล่นกับของมืด ระวังนะ เพราะข้างในมันอันตราย
เหรอครับ
<laughs> ครับ จะโดนข่มขืน ถ้าหนูไม่เลิกร้องไห้ สรุปดีกันแล้วนะครับ
มั้ง
เอ้า เขารักตัวนะ รักมากๆด้วย ไม่มีวันนอกใจหรอก เพราะตั้งแต่ เขาเคยนอกใจ
ก็ไม่ แต่ครั้งนี้อาจจะใช่ก็ได้ ใครจะไปรู้
ให้ไปอ่าน ให้ไปถามน้องเขาเลย ว่าเขาไปเตรียมมาก่อนหน้านี้แล้ว
ใครจะไปรู้ ก็เตรียมกันอยู่สองคน
ก็เตรียมกันมาแล้ว เดี๋ยวถ้า เดี๋ยวถ้าตัวลงคลิปที่เขาแกล้งไปแล้ว เขาจะให้น้องเขาทักไปหาตัว โอเคนะครับ
ครับ
อืมน่ารัก บอกรักเขาเลย
รู้ได้ไงว่าอัดคลิป
ก็เขาเห็น
เห็นอะไร
ตัว นั่งคุกเข่ากดท่าคุกเข่า เขาก็เลย
ถ้าตัวมาแกล้งเขาแล้วเขาไม่ได้อัดคลิปอะ
แกล้ง เอ้า เขารู้ ว่าตัวอาจเขาเลยแกล้ง เพราะว่า ถ้าตัวอัดน่ะเวลาคุยกันในเกมมันจะมีเสียงสะท้อน
เหรอ
ใช่ ตัวไม่ได้ยินแต่เขาได้ยิน บางครั้งนะ บางครั้งก็ไม่ได้ยิน ดีกันนะครับ เอ้ยดีกันแล้วนี่ บ้าบอ ดีกันแล้วเดี๋ยวก็จะจัดให้สักดอกสองดอกนะ จะได้ ไม่ร้อง
ตัวไม่ได้ใกล้เขาหรอก
ฮะ
ตัวไม่ได้ใกล้เขาหรอก
ทำไมอ่ะ เขาไปแอบเอาตัวตัวนอนก็ได้
ประสาท
<laughs> ล้อเล่น หรือไม่ชอบ
ไม่
<laughs> ตอบช้านะ
ทำไม
มีอะไรแอบแฝงน่ะสิ
ไม่ต้องมาพูดว่า ตัวมีความผิด
อ๋อครับผมยอมรับความผิดทุกอย่างครับ
แต่วันนี้เขาไม่เล่นแล้ว
อืม
แต่วันนี้เขาไม่เล่นแล้ว เขาจะไปนอนแล้ว
โอเค เดี๋ยวเขาไป
ครับผม
โอเคครับ สวย
แต่ถ้ามีอีกก็ตายแน่
ไม่มีแล้วครับ
สรุปคือแกล้งกู แรงเกิน